สวัสดีครับซาวซาว Socialcam โอ้ย ครับวันนี้เราก็ มีกิจกรรมการละเล่นครับ มา ทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับ นี่ฮะ โคอาล่ามาร์ช นี่ครับ ก็ จากที่คลิปหลาย ๆ แห่งนะครับ ก็บอกว่าเขย่า ห้าพัน ครั้งนะครับ แล้วมันจะออกมาเป็น shock ball นะครับ นี่เขย่ามาหลายพันครั้งนะครับ ไม่รู้มันจะเป็น shock ball หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว อีกสักครู่นะครับ ขอเขย่าไปเรื่อยๆกันนะครับ อีกสักครู่จะลองนะครับ ว่า มัน พอจะใช้ได้ไหม มันจะเป็น shock ball อย่างที่คนอื่นเขาเป็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่จะมาบอกครับ